วิถีชีวิตของแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกัน โดยขึ้นอยู่กับปัจจัยที่หลากหลาย อาทิเช่น อากาศ สภาพภูมิประเทศ สภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคม จึงก่อให้เกิดวิถีชีวิตมากมายหลากหลายรูปแบบ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2545 ได้ให้ความหมายของคำว่า วิถีชีวิต หมายถึง แนวทางการดำเนินชีวิต สำหรับในอำเภอภูผาม่าน จะมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวกับการดำรงอยู่ โดยอาศัยปัจจัยสี่ ไม่ว่าจะเป็น อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค โดยเฉพาะอาหารจะเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิต อาหารชาวภูผาม่านมีลักษณะที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีการใช้วัตถุดิบที่มีตามธรรมชาติ เกิดรสชาติในวัตถุดิบนั้นๆ และคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย วัตถุดิบที่ใช้จะมี เนื้อ ขมิ้น พริก ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า กระเทียม หอมแดง และเครื่องปรุงต่างๆ จากการสอบถามปราชญ์ชาวบ้าน คุณยายบัวทองดายภูเขียว หรือคุณยายทอง ได้เล่าว่า คั่วเนื้อคั่วปลาเป็นอาหารทำไปวัด ทำบุญในเวลาเดือนสี่ ตรงกับประเพณีตรุษไทย ซึ่งเป็นงานประจำปีของชาวภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านเป็นอำเภอเล็กๆ ที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น มีธรรมชาติที่สวยงาม พืชพันธุ์ที่หลากหลาย หน้าฝนจะมีหน่อไม้ เห็ด ที่เกิดขึ้นตามภูเขา สามารถนำมาประกอบอาหารได้ ส่วนหน้าแล้งจะมีผักหวาน และไข่มดแดง ซึ่งมีรสชาติที่เป็นเลิศ นอกจากมีอาหารที่อร่อยแล้ว ยังมีแมกไม้ที่โอบล้อมภูเขา ปกคลุมด้วยสายหมอก มีน้ำค้าง และจะมีมดแมลงต่างๆ ไปกินน้ำค้าง ทำให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สดชื่น อากาศบริสุทธิ์ ทำให้เราสูดอากาศได้อย่างเต็มปอด โดยไร้มลพิษ ในฐานะที่กลุ่มของข้าพเจ้าเป็นตัวแทนเยาวชนชาวภูผาม่าน จึงขอเชิญมาร่วมอนุรักษ์สืบสานวิถีอันดีงามและความพอเพียง ช่วยกันดูแลฟื้นฟูธรรมชาติให้คงอยู่และสืบต่อไป ขอขอบคุณ คุณยายบัวทองนายภูเขียวที่ให้ความรู้ คุณครูบุญจันทร์ บัวพาที่ให้ความรู้เรื่องการใช้ภาษาในการเขียนบท และขอขอบคุณสมาชิกในกลุ่มทุกคน คณะผู้จัดทำ สัมภาษณ์โดยนางสาวสุภาพร รัตนโรจน์ และนางสาวอภัสราแสงอุทัย เขียนบทโดยนายพิพัฒน์จำปาหวาย ภาพโดยนางสาวนภาพรปันทอง และนางสาวปัญญาพรสอนคูณแก้ว บรรยายและตัดต่อวิดีโอโดย นางสาวศศินานุ่นเจริญ